Three, two, one.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน mod ของเกม Red Dead กันอีกแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น mod สร้างแก๊งได้นะครับ เราก็สามารถเลือกว่าจะสร้างแก๊งแบบไหน สถานที่ตั้งแคมป์นู่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่าทุกคนจะต้องมี mod พื้นฐานกันให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับ วันนี้จะใช้ได้กับ Script Hook rdr2 v2 นะครับ การลงก็ง่ายๆนะครับ ก็ก๊อปไฟล์ไปใส่ในตัวเกมเลยนะครับ ก็ประมาณนั้น โอเคก็ไปเจอกันในเกมเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับ เราจะต้องเปิดแมปดูนะครับ นี่นะครับ เราจะต้องมาลูบหัวกะโหลกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคนที่จะทำให้เราเข้าไปอยู่ในแก๊งได้นะครับ โอเคเราก็จะตัดไปตรงนั้นเลยนะครับ เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ้แดงๆนี่ไม่ใช่นะครับ ว่าไงหน้าคุ้นๆนะเราอะเฮ้ยนี่มัน Stranger Man ในภาคแรกนี่หว่า ว่าไง Stranger Man ไม่อยากรู้ว่านายมาโผล่ที่นี่ได้ด้วยไอ้คนนี้ก็คือยมทูตที่มารับวิญญาณของจอห์นนะครับ ก็กด R ไปนะครับ เราสามารถเลือกแก๊งได้นะครับ อันนี้ผมก็ลบมอดภาษาไทยทิ้งนะครับ ไม่งั้นไอ้ฟอนต์สีขาวๆพวกนี้ไม่ขึ้นแน่ติดบั๊กก็จะมีแก๊งเอาลอนะครับ พวกนอกกฎหมาย โอ้เกลียดแก๊งนี้ว่ะไอ้แก๊งผ้าพันคอสีเหลืองเนี่ยเลมอยไรเดอร์กูไม่อยู่กับมึงหรอก แก๊งอะไรเบรฟอินเดียนแดงหรือเปล่าเนี่ย อินเดียนแดงมันคือซาเวจไอ้เบรฟนี่ไม่รู้ว่ะ พวกซาเวจหน้ามันเหมือนอินเดียนแดงใช่หรือเปล่าวะแล้วก็พวกโจรบัณฑิต อันนี้น่าจะเป็นพวกอยู่ในพวกเม็กซิกันนะครับ แล้วก็แก๊งเราดาวชเป็นเดลโอ้กูเกลียดขี้หน้ามึงไม่อยู่ด้วยหรอก ก็สามารถสร้างแก๊งเอาเองได้นะครับ ก็ขี้เกียจที่จะสร้างเราเอาผมชอบเม็กซิกันว่ะ เอาเบดิโต้ด้วยกัน มันบอกว่าเลือกแคมป์ของคุณว่าจะตั้งแคมป์ที่ไหนนะครับ จอห์นโอนลี่เฮ้ยมันอยู่เม็กซิกันแล้วก็ต้องอยู่เทเลไซสิวะ นี่ กดเลือกไปจอดำเกิดอะไรขึ้น มีการโหลดแมปเกิดขึ้นนะครับ ผมก็เล่นเป็นจอนนะครับ นี่ไงแคมป์ของเรา
Armadillo. The whole damn town is riddled with cholera.
อันนี้ก็เป็นภารกิจนะครับคนนี้ ไอคนนี้ล่ะ อัปเกรดแก๊งกับอาวุธได้ ไอคนนี้คืออะไร อัปเกรดแคมป์ คนนั้นล่ะ อัปเกรดมา โอเค กองไฟเล็กๆ เฮ้ย นั่งไม่ได้ ไหนดูซิอัปเกรดอะไรได้บ้าง <coughs> เมื่อแก๊งตาย การแบกเราจะเสียอาวุธไปนะครับ <coughs> เฮ้ยสเลดบ้านี่
Pay attention, don't let anything pass.
รูทศพก่อนที่ mission จะจบ แล้วก็ได้ของจากคนนะครับ Cattleman Revolver ก็อะไรประมาณนี้ก็ซื้อได้นะ ราคาก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่ โอ้ย กดผิด ต้องกดคำว่า back แล้วก็ ซื้อเกาะได้ด้วยเหรอ เกมนี้มีเกาะได้ด้วยเหรอวะ ซื้อสักเลเวล2ก็แล้วกัน Cannot afford อ้าว ทำไมไม่ได้วะ กดไม่ได้ What the fuck กดไม่ได้กูก็ไม่เอาก็ได้วะ
It's the 20th century. How come it feels like the 60s?
โอเคเราทำภารกิจดีกว่า อัปเกรดแคมป์เพื่อปลดล็อก mission กดไม่ได้นะครับ Free roam ก็น่าจะแบบ พาแก๊งไปนู่นไปนี่ได้ไปปล้นธนาคารปล้น ร้านสะดวกซื้อได้นะครับ นี่ไงปล้นร้านสะดวกซื้อ ปล้นเกวียน อันนี้คือไปช่วย นักโทษนะครับ ก็คือช่วยพันธมิตรของเรา อันไหนน่าสนใจที่สุด นี่ ช่วยนักโทษพันธมิตรเรานะครับ
What do you think we'll find? A princess or a gutter rat?
มันจะมี พวกเอาลอ2คน ขับรถเกวียน ถ้าเราปล่อยมันเป็นอิสระนี่อันที่2นะครับ มันก็จะบอกว่าพวกมันสามารถเข้าร่วมกับแก๊งเราได้ Potential New Recruit ก็คือเราจะเพิ่มแก๊งเข้ามาในค่ายเรา เข้ามาในแคมป์เรา2คนนะครับ ได้10 ดอลลาร์ โอเค สตาร์ทเลย ก็เป็นรายละเอียดนะที่อ่านเมื่อกี้นี้ เราจะต้องไปที่ location อยู่ Tumbleweed นะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ โอเค มา ขี่ม้ากันเลยพวก
Good filly.
มาวาร์ปไปที่ตัวคนเลย เราว่าเราอย่าใช้ การวาร์ปดีกว่าเราไปตามทาง ยาวไป ม้ามันช้าจังวะ
Whoa now.
ม้ามึงกากอะ ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะเพื่ออัปเกรดม้า ไปตามทางเราจะต้องช่วยเพื่อนของเรานะครับ เพื่อนของเราจะได้ไม่ถูกแขวนคอตาย เดี๋ยวเราใส่ ผ้าปิดปากดีกว่า จอนไม่ได้ซื้อหน้ากากว่ะ ก็จะใช้ปืน อะไรแรงสุด ลูกซองแล้วกัน รอเพื่อนแม่งช้าชิบหาย พวกมึงอยู่ในโหมดออนไลน์กันหรือไงวะ บอกเลยโหมดออนไลน์ม้าเรา โคตรกาก พละกำลังระดับ2โอเคมาตรงนี้
Coming this way.
อ๋อมันพูดได้ด้วย ว่าพวกมันจะมาทางนี้ ฆ่าแม่งเลย เหี้ยลูกซองยิงไม่โดน เฮ้ยลืมอัปเกรด อะไรวะทำไมเฟล
Hey, easy.
แล้วก็มาถึงจุดที่2กันแล้วนะครับแม่งโคตรไกล ยังไงมันมีอยู่3ตัวข้างหน้าเรานะ เราจะต้องรีบเก็บให้หมด 1 2 3แล้วเก็บตัวนั้น ยิงกระบาล เดี๋ยวเรารีบปลดล็อก ชัดมาแล้วเพื่อน
Thanks.
โอเคแยกย้ายกันใช่ไหมโอเคเราแยกย้าย ก็มาช่วยเรียบร้อย รูดหรือไม่ต้องรูด แล้วก็ผ่านกันแล้วนะครับ <laughs> อยู่ดีเราก็ลงจากมาแล้วก็ผ่าน โอเคก็ finish นะครับ น่าจะ warp ไปที่แคมป์เราเลย ตอนแรกมันผมจะยิงนักโทษตายด้วยลูกซองนะครับ มัน
I doubt we'll run into the president of Mexico.
กระจายโดนเพื่อนตาย <laughs> นี่ไง คนในแคมป์เราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ 2 คน อัปเกรดแก๊งได้ อัปเกรดมาให้พวก NPC หน้าโง่ดีกว่า ช้าชิบหาย อ๋อ อัปเกรดไม่ได้ แต่ซื้อได้นะ เทนเนสซี วอลเกอร์ เคนทักกี้ ซัดเดอร์ อาราเบียนแม่งแพงชิบหาย ทำไมมันซื้อไม่ได้ ไม่เข้าใจ หรือว่าแก๊งเรายังไม่มีเงินวะ เราจะไปปล้นร้านนะครับ สตาร์ทเลย เล่นแม่ง2 quest ไปเลย เลือกร้านค้า
Let's go! Easy!
อันไหนปล้นง่ายที่สุด นี่ร้านนี้เลย ร้านสะดวกซื้อ
Hands up, you dumb bastard!
Don't make any dumb moves.
Hey, hey, hey!
อย่าขยับ
Put the gun down.
Relax. Seriously, it's just a gun.
Yeah.
Mr. Money.
มากูปล้น เมื่อกี้กูพูด เล่น
Take this? It's all I got.
Quick.
โอเค มันก็ได้มาเลยนะ สลบไปซะ เฮ้ย รูท
Heads up, we got the law here.
อ้าว แล้วมันวาร์ป <laughs> อ้าว หายไปละ มีเงินไปเนี่ย ไม่รู้ได้เงินมันแต่เรารีบหนีก่อน อ๋อ เราสั่งได้ regroup อ๋อ กด5เพื่อ regroup โอเค รอ
Siesta time.
โอเค ก็ได้มา โอ้โห ได้น้อยจังวะ 4.5 ดอลลาร์ คือทั้งหมดเราได้มา 90 แต่ว่าเราได้ส่วนแบ่ง <laughs> 4.50 ดอลลาร์ โอ้ ส่วนแบ่งของแก๊งเราก็ได้มา 85 ต้องทำอีกสักภารกิจหนึ่งก็แล้วกัน กำลังมันเลย ปนเกวียน ปนเกวียน นี่ไงทางขึ้น เดี๋ยวเราเพิ่ม Dead Eye ดีกว่า เพื่อภารกิจที่รวดเร็ว โอเค พร้อมแล้ว เฮ้ย เรามี ไรเฟิลระยะไกล แล้วก็ไปเปิด ปล้นของ เปิดเอาของที่เราต้องเอานะครับ มีคนเดียวเองหรือ ปลดล็อก เอามาให้หมด กระสุนไอ้เชี่ยเดือดรอมา เฮ้ยเดี๋ยวพึ่งจะพึ่ง กำบังกำบัง อย่า ตายหนึ่งตายหนึ่ง เรียบร้อยกูยังรูทไม่เสร็จเลยพวกบ้านี่ อ้าวเสร็จแล้ว ได้มา45ดอลลาร์ส่วนแบ่ง2ดอลลาร์ โอเค ยังรูทไม่เสร็จเลยไอ้ข้างในนั่นนะมันเสร็จภารกิจก่อน ดูซิเรามีเงินเท่าไหร่ละ มี100ดอลลาร์นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ มอด สร้างแก๊งตัวเองได้นะครับก็ท่านผู้ชมก็สามารถมา สร้างแก๊งตัวเองได้นะครับหรือไม่เรา คัสตอมเอาว่าจะให้ใครมาอยู่กับเราหรืออยู่หลายๆพวกหลายๆชนชาติก็ได้นะครับ อะไรก็ประมาณนี้ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เจอกันนะครับ
Stay awake, all right?